สวัสดีครับผมตีครับจาก Galax นะครับผมวันนี้เราอยู่กันที่งานมอเตอร์โชว์นะครับสำหรับบูธ Changan นะครับมีการเปิดตัวรถยนต์ผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับนั่นก็คือน้องเล็กของเรา Lumin นั่นเองครับโดยการเปิดตัวครั้งนี้จะมีมาทั้งหมด 2 รุ่นนะครับนั่นก็คือในรุ่นของการขับเคลื่อนด้วยการชาร์จไฟ AC แล้วก็การชาร์จไฟแบบ DC นะครับสำหรับตัวชาร์จไฟ AC เนี่ยก็อยู่ที่ราคานะครับ 479,000 บาทนะครับก็ในเรื่องของตัว DC ครับจะอยู่ที่ราคา 499,000 บาทครับสำหรับ ตัวรถเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวไปชมกันครับผม ภายในรถนะครับก็จะตกแต่งด้วยสไตล์มินิมอลนะครับผมจะมีในเรื่องของหน้าจอกลาง 10.25 นิ้วนะครับแล้วก็หน้าจอนะครับผมหลังพวงมาลัยนะครับ 7 นิ้วมาพร้อมกับระบบ multifunction นะครับที่พวงมาลัยนะครับทั้งสองฝั่งด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับในเรื่องของการรับสายวางสายโทรศัพท์นะครับส่วนด้านขวาเนี่ยจะเป็นระบบสั่งการด้วยเสียงพร้อมกับมัลติมีเดียเพิ่มเสียงและลดเสียงครับความปลอดภัยนะครับจะให้ในเรื่องของถุงลมนิรภัยนะครับมา 2 จุดและก็ในเรื่องของการขับขี่ครับจะมีในเรื่องของระบบเบรก ABS ระบบกระจายแรงเบรกระบบควบคุมการทรงตัวให้เลยนะครับแล้วก็ในเรื่องของการขับขี่ครับเกียร์ก็จะมีการปรับตำแหน่งที่ center ตรงกลางนะครับก็คือเป็นการหมุนนั่นเองนะครับการขับขี่จะมีการปรับทั้งหมด 2 โหมดนั่นก็คือโหมด Eco แล้วก็โหมด Sport นะครับก็ให้มาครบถ้วนเลยนะครับสำหรับด้านหลังนะครับก็จะมีในเรื่องของการนั่งซึ่งตัวผมเองเนี่ยได้ลองนั่งแล้วนะครับก็สามารถนั่งได้นะครับไม่แคบอย่างที่คิดนะครับผมโอเคก็เดี๋ยวไปดูภายนอกกันต่อได้เลยครับผม สำหรับด้านนอกนะครับก็มาดูห้องโดยสารไปแล้วนะครับก็มาดูในเรื่องของห้องสัมภาระกันบ้างนะครับตรงนี้จะเป็นในเรื่องของห้องสัมภาระครับ สามารถพับเบาะได้นะครับแบบ 50-50 เพื่อวางสัมภาระนะครับให้มากขึ้น ตรงนี้ก็จะมีในเรื่องของพื้นที่ในการเก็บของได้เยอะเลยนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับน้องเล็ก Lumin ของเรานะครับถ้ายังไงอยากจะพบตัวจริงนะครับก็มาพบกันที่งานมอเตอร์โชว์ได้เลยนะครับโดยติดต่อกับทาง dealer Galax ของเราทั้ง 4 สาขาได้เลยนะครับโดยมีสาขาพระราม 2 วงแหวนกาญจนาภิเษกสาขาระยองและสาขาสุวินทวงศ์ครับผมแล้วพบกันได้ที่งานมอเตอร์โชว์นะครับณ Impact Arena เมืองทองธานีครับขอบคุณครับ